อ่ะคลิปนี้ผมขอคนละหนึ่งไลค์เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมโอเคเพราะมันเป็น อี พี ที่สำคัญมากนะฮะ จังหวะนี้ละ ใครวะ ไอ้เวรนี่ เขาตายแล้ว เย้ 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 ไหน ดูเดือดมาก อะไรของแกวะ เปล่าประโยชน์นะ เฮ้ย ไอ้หนอนแมลงไอ้
ได้เวลาแล้วจังหวะนี้แหละ
ไม่ใช่เอาออกหรอกนะ มาเลย เฮ้ย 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 ฟังไว้ก่อนเถอะ สำเร็จแล้ว
โอ้ย เอาออกได้สักที อยากเห็นมากเลย
ผมรักคุณนะครับ ที่ผ่านมาฉันทำอะไรลงไปเนี่ย ก็ขอบใจนายมากเลยนะ ฉันไปก่อนละ ลาก่อน งั้นก็เราไปกินชาบูกันไหม ก็ไปสิ